สวัสดีครับเย้
ดีค่ะ
กลับมาเจอกันอย่างรวดเร็วและชุดเดิม
เย้
คุณไหม
ดูกางเกง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นในนี้ให้ไง
จริง
คุณไหมชุดคุณไหม
จริงชุด
จริง
ก็ต่อเนื่องกันไปเลยสิคะ
ต่อเนื่องไปเลย
วัน ต่อเนื่องเราจะมา react อะไรกันคะคุณเกต
วันนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเพลงก็ออกมา
สักพักหนึ่งละ
หลายวันแล้วแต่ว่าด้วยด้วยความเป็นเลือดสีเขียวอะเนาะ
และสีเขียวมันเข้มข้น
เลือดสีเขียวมันเข้มข้นอากาเซ่ ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งจะได้มาเป็นอากาเซ่ แต่ก็นี่แหละก็เลยไอ้กูพูดอะไรอ่ะพูดอะไร ก็วันนี้ก็เราจะมา react เพลง YOUNGJAE กันนะคะ
เย้ การโซโล่เดี่ยวของ YOUNGJAE นั่นเองกับเพลงที่มีชื่อว่า
Vibin ใช่ไหม
เย้ Vibin Vibin วิบบอลอะไรก็แล้วแต่
ใช่
โทษทีค่ะเป็นคนอ่อนภาษา <laughs> ทุกคนในที่นี้อ่อนภาษา
จริงๆแล้วคือใน GOT7 อ่ะ YOUNGJAE ออกมาคนสุดท้ายเลยอัลบั้มนี้
หลังจากเพื่อนปล่อย
ใช่ๆปล่อยกันมาแบบ
ปล่อยโซโล่กันมาเรื่อย
อาจารย์รู้จักวงนี้อากาเซ่ got7 ใช่ไหม
ทุกคนพร้อมกันหรือยังจะได้ไปดูกันเลย
ไป
ไปดูกันเลย
ดูเลย
ไปกันเลย
ฉันรักเขา นี่เขาเอง
Can nobody slow us down? Keep it going now. 우리 둘만의 love song. 내게
สมแล้วมันเป็นโลโก้
ว้าว
สงบดีจัง
Daddy เวอร์
พูดแบบเปลี่ยนลุคอะ
All the way, all the way. 우리 눈빛은 다 now. 나의 리듬을 따라.
ขุนผ่อง
เธอเสียงเพราะจัง
ขนลุกหนาว
กดลงได้ราคากดลงได้ราคา
โอ้
ฟังเรื่อยๆ
อุ้ย
แก ตกใต้ตาแก
น่ารัก
น่ารักเนาะ
โอ้
เฮ้ยเหมือนเพลงฟรายเลยเมื่อกี้
ค่ะใช่ไหม
โอ้ยอย่าซูมได้ไหมคะ
ขนลุกแล้วเลย
น่ารัก
หนาวเริ่มเลย
ด้วยหรอ
ใช่
คืออะไร
มันเป็นแบบ
ไฟเหรอ ไฟเสน่ห์เหรอ
เสน่ห์เสน่ห์เสน่ห์ใจ
เขาดู daddy มากเลยอ่ะเพลงเนี้ย ใช่ไหม look daddy มากเลยอ่ะ
โอ๊ยอุ้ยจะขอมง
เรียกว่าอะไร MV มันมีความแบบเนี่ย LA
ใช่
ใช่ใช่
ความ country boy อ่ะ
ดูแบบตอนตกตอนตก
ใช่
MV มันตะวันตกมาก
จริง
สีด้วยนะ
โอ้ ผู้หญิงคนนี้ให้แทรกหน้าเกตเข้าไปนะคะ
โอ้ย
เพลงคือติดหูมากเลยอะ
ดูเป็นพ่อหนุ่มขี้เล่นอ่ะ ดูแบบ daddy ดูแบบ โอเคโอเคเลย
แต่ถ้ามันถามว่ามันจอดแอ
ป้ายทะเบียน จะพูดบอก
เขาขับไปไหนหรอ มันอาจจะถึงที่หรอ
โอ้ย
เพลงฟังง่ายมากเลยอ่ะ
เสียดายชุดไม่ค่อยเปลี่ยน
เจ๊ชอบทรงผมชอบสีผม
แต่ทรงผมดีจริงนะ ทรงผมดีจริงนะ ทรงที่เป็นในเนี้ย โอ้ย
จิ้มลิ้มอ่ะโอ้
ที่เล่นอ่ะ
ขนลุก ฟังเพลงแล้วขนลุกเสียงนาง
ใช่เสียงเหรอ
จริงเสียงมันแบบ มันคลื่นเข้าในหูอะแล้วขนลุก เย้
อุ้ยไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไปด้วย
AKD สักหนึ่ง
นี่
โหลดโหลด
ถ้าเต้นยังดูชิลเลยอ่ะ
โหลด
เนี่ย
เออ
เขินละไม่คือแบบจริงๆ YOUNGJAE โคตรน่ารักเลยแบบว่า
จริงเอ้ยคือรู้เลยว่าอุ้ยน่ารัก
ใช่น่ารักมากแบบสดใสแบบ feel แบบแต่ละคนที่ออกอัลบั้มมาแบบตาม character ของแต่ละคนเลยนะเออ
จริง
เป็นตัวของตัวเอง
จริง
ใช่แบบเหมือนได้ทำในสิ่งที่แบบได้
ตัวเองชอบตัวเองอยากทำ
ถนัดนะอะไรอย่างเงี้ย ดีอ่ะ
ใจไม่ดีเลยอ่ะทุกคนให้กับสามคำให้กับ YOUNGJAE เพลง Vibin กันหน่อยเร็ว
เพลงนี้
อ่ะเริ่มจากน้ำแล้วเลื่อน
น้ำหรอน้ำอีกแล้วหรอ
น้ำเลื่อนแล้วเลื่อนมาข้างบนนี่
กูเหรอ
เออ
ให้ข้างบนก่อนได้ไหม
เกดจะได้คนสุดท้ายมึงต้องเลื่อนอย่างงี้
เอาโอเคโอเคโอเค
เออ
โอ๊ย น่ารักจัง
เออ อ่ะซ็อกเกอร์
ฉันก็ เรียกไงอ่ะปรับปลื้มใจ
เออปรับปลื้มใจ
ใส่
ปล่อยปอย สักหน่อย
หูเริ่มทอง
หูเริ่มทองไปเลย
ฟัง
ชิว
ฟัง
ฟังชิ
ชิว อ่ะละเกด
เกด
ฉันเขินแล้วแก ของ YOUNGJAE ใช่ไหม คลิปวงสุด คือน้องแจน่ารักมากใน MV อ่ะที่จะถ้าจะสังเกตอ่ะ มันจะมีคำว่าอะไรนะ come and get it อะไรสักอย่างอ่ะที่แบบ
แปลว่าอะไร
Come and get it ก็คือแบบว่าใช้พูดเวลา GOT7 ไปออกงานอะไรเงี้ย
แนะนำตัว
แนะนำตัวแบบ GOT7
โหลดโหลด
แนะนำตัว
แล้วก็ป้ายทะเบียนรถอ่ะเป็นวันแบบเดบิวต์ของ GOT7 เลยอะไรเงี้ย
ต้องจึ้งนะ
เลิศแล้วคือแบบอัลบั้มอ่ะ
เราก็ยังคิดถึงแหละ
จริง
ใช่
อากาเซ่ก็แบบปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บใจ
จริง
ชื่อจะจำอ่ะเข้าใจว่า
ถึงจะเข้ามาไม่นานแต่ก็แบบรู้สึกว่า โอ๊ยภูมิใจ
ผูกพัน
ภูมิใจ
เหมือนเขาทำมาเพื่อแบบแฟนคลับ
จริง ทุกคนแบบล้วนแบบสนองนี้ให้กับแฟนคลับทุกคนแบบเพลงทุกคนแบบโอ้มา
เทคมากเทคมากคำว่าดี
I GOT7 แล้วไม่ก็คือมี challenge ด้วยนะเพลงเนี้ย challenge ใน TikTok อ่ะคือแล้วเป็นเพลงของ YOUNGJAE อ่ะเป็นเพลงที่ member ทุกคนอ่ะ ออกมาเต้น challenge ครบแล้วค่ะ
เย้ อย่าเดี๋ยวก็ไปติดตามลูกเกดทำ challenge นี้ได้นะ
เราดูนะคะ
ดีมาก
ได้
คาดหวังนะ
จริง
ถ้าเต้นก็เต้น
อุ้ยลืมฝาก IG คลิปที่แล้วแต่ไม่เป็นไร
ตามได้ ไม่เป็นไร เราก็ฝากในคลิปนี้กัน
ใช่ฝากแล้วก็ฝาก IG ทุกคนเนื่องจาก EP ที่แล้วลืมแล้วก็ฝาก IG ลูกอีมันด้วยเช่นเคย
ใครเลือดสีเขียวใครเป็นนกก็คอมเมนต์กันได้นะ
ใช่
ใช่แล้วก็อยากให้เราแบบคอมแบบ react อะไรอีกก็คอมเมนต์วงไหนก็คอมเมนต์เหมือนกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
วงไหน หรือแบบ
subscribe แล้วกดกระดิ่งกิ๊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 งให้เราด้วยนะสำหรับ MV นี้ bye ไปก่อน bye
ฉันรักเขา